สวัสดีครับ Autospinn วันนี้เรามาอยู่กับ Toyota Yaris นะครับซึ่งในปี 2023 นี้เนี่ยเขาก็ได้มีการแต่งหน้าทาปากนะหรือว่าเรียกว่า Minor Change นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและเกิดเราไปเทียบกับในรุ่นปี 2021 ก็จะพบว่าในรุ่นนี้นะครับดีไซน์ด้านหน้าจะเปลี่ยนเลยนะไม่เหมือนกัน ส่วนขนาดมิติตัวถังเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยจะแตกต่างในเรื่องของความยาว เพราะว่าด้วยชุดแต่งกันชนหน้าหลังที่มันต่างกัน ส่วนในเรื่องของความกว้างความสูง ground clearance เนี่ยจะเท่าเดิมทุกอย่างเลย รวมไปถึงฐานล้อก็จะเหมือนเดิมด้วยนะครับ เครื่องยนต์ระบบช่วงล่างนะครับใช้เป็นของเดิมไม่ได้มีการปรับจูนใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมด้วยนะครับ ในเรื่องของออปชันนะครับมีอะไรบ้างนะครับในรุ่นนี้นะครับจากเดิมเนี่ยเขามีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยด้วยกัน พอในปี 2023 นี้เนี่ยปรับเปลี่ยนใหม่จนเหลือ 4 รุ่นย่อยนะครับเริ่มกันที่ในรุ่นสปอร์ตนะครับคือรุ่นเริ่มต้น สูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นในรุ่น Smart นะครับและรุ่นรองท็อปเนี่ยก็จะเป็นในรุ่นพรีเมียมและท็อปสุดก็จะเป็นรุ่น Premium S นะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยว Autospinn เนี่ยจะพาทุกท่านรับชมทั้ง 4 รุ่นย่อยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีรุ่นไหนบ้างและน่าสนใจยังไงบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับหรือว่าในรุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นที่ออปชันน้อยที่สุดของ Yaris นะครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะน้อยที่สุดเนี่ยเอาจริงเขาก็มาในออปชันที่ใช้ได้อยู่นะอย่างเช่นตัวไฟหน้านะครับนี่เป็นเลนส์แบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะรุ่นเริ่มต้นมีมาให้แล้วนะครับแล้วก็ดีไซน์กันชนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับจะไม่เหมือนกับในรุ่นปี 2021 นะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นสีดำเข้ามาตกแต่งด้วยเป็นไงสวยนะ สำหรับคันที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเขาใส่เป็นชุดแต่ง Presto เข้ามานะครับซึ่งชุดแต่งนี้เนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มนะถามว่าชุดแต่งนี้มีอะไรบ้างก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างแล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับนี่แต่เกิดเราไม่ชอบชุดแต่งแบบนี้เราก็ซื้อตัวรถแบบเดิมๆล้นๆของเขาก็ได้ก็สวยเหมือนกันตัวล้อแม็กในรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะได้เป็นล้อขนาด 15 นิ้วนะเป็นลายเดียวกับในรุ่นย่อยอื่นๆด้วยนะครับเป็นสีดำปัดหน้าด้วยสีเงินกระจกมองข้างของเขาเนี่ยอันนี้จะยังไม่มี blind spot ให้นะครับแล้วก็จะไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะเมื่อเปิดประตู เป็นแบบธรรมดาเลยเวลาเราจะล็อกหรือปลดล็อกเนี่ยต้องกดผ่านกุญแจรีโมทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายดีไซน์กันชน ของใหม่เลยนะครับสวยงามมีเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้นะครับอันนี้เนี่ยที่ผมได้บอกไปครับว่าเป็นของชุดแต่ง Presto นะฮะเสาอากาศเป็นแบบคลิปฉลามแล้วนะครับลงมาด้านล่างนะไอ้ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง Presto นะครับที่เป็นเหมือน diffuser แบบนี้ นะกล้องด้านหลังยังไม่มีมาให้นะในรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะยังไม่มีมาให้ นี่เปิดฝากระโปรง ก็เปิดแบบนี้ นะครับ สำหรับดีไซน์ภายในของในรุ่นเริ่มต้นนะครับเขาจะใช้เป็นเบาะผ้าสีดำครับนี่ แล้วก็เดินด้ายเย็บสีขาวนะสวยนะในรุ่นเริ่มต้นผมว่าเบาะเขาก็ให้มาค่อนข้างสวยครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ย จะเป็นพวงมาลัยที่ไม่ได้หุ้มหนังนะแต่ว่ามีปุ่มมัลติฟังก์ชันจอเรือนไมล์ของเขานะจะเป็นจอแบบธรรมดาเลยนี่เป็นจอเข็ม มีวัดรอบความเร็วแล้วก็ดูระดับน้ำมันนะครับส่วนจอตรงกลางนะฮะก็จะมีขนาดอยู่ที่7นิ้วนะครับมีช่องสำหรับ ต่อ USB ด้วยแล้วก็แอร์ของเขาจะเป็นแบบปรับแมนนวลมือถัดลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับมีให้2ช่องแล้วก็ตัวหัวเกียร์นี่จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็ฐานเกียร์จะเป็นสีดำเงา นะครับมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่วางแขนตรงกลางตรงนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่การหุ้มหนังหรือเดินด้ายเย็บจริงนะ เป็นการขึ้นรูปให้เหมือนกับว่ามันเดินด้ายเย็บพอเปิดไปแล้วก็จะพบกับช่องเก็บของก็ใส่เหรียญใส่โทรศัพท์ได้นะครับเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใหญ่มากกระจกที่มองไปด้านหลังนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ตัดแสงออโต้นะแต่เป็นการตัดแสงแมนนวลนะครับวิธีใช้นี่ก็ต้องผลักไปแบบนี้ นะครับแล้วก็กระจกข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวายังไม่มี blind spot มาให้นะครับตัวคอนโซลพวกนี้เป็นชิ้นพลาสติกหมดเลยนะครับที่เราเห็นเหมือนเดินด้ายเย็บจริงๆตรงนี้อันนี้เป็นลวดลายเฉยๆนะครับยังไม่ใช่การเดินด้ายเย็บจริง แล้วก็การใช้วัสดุที่เป็นสีเทาเข้มๆเข้ามาตกแต่งก็ช่วยเสริมให้ตัวรถมันดูดีเพิ่มขึ้นมาอีกแผงข้างประตูในรุ่นนี้อันนี้ จะเป็นแบบหุ้มด้วยผ้านะครับยังไม่ใช่หุ้มหนังนะ แล้วก็ตรงนี้มือเปิดประตูจะเป็นสีเทาครับอันนี้เป็นลำโพง นะกระจกจะเป็นออโต้แค่ฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับและสำหรับเบาะหลังในรุ่นเริ่มต้นนี้นะครับเขาจะสามารถพับได้ครับแต่ว่าจะแยกพับแบบ 60-40 เหมือนกับในรุ่นย่อยอื่นๆไม่ได้นะครับ ก็คือเวลาพับเนี่ยเขาจะมาทั้งชุดเลย นะครับในขณะที่รุ่นอื่นเนี่ยจะแยกพับได้นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดของความแตกต่างของในรุ่นเริ่มต้นนี้ครับเรามาต่อกันในรุ่นย่อยที่2ครับหรือว่าในรุ่น Smart นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้ออปชันที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่นสปอร์ตนะครับถามว่าสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันที่ภายนอกกันก่อนเลย ไฟหน้านะครับอันนี้จะใช้เป็นเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daytime มาให้ในส่วนของดีไซน์กันชนหน้านะครับจะเป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะใช้วัสดุสีดำเข้ามาตกแต่งบริเวณตัวกระจังแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงินโครเมียมที่กระจกด้านบนอันนี้ก็จะยังไม่มีกล้องบันทึกภาพแล้วก็จะไม่มีกล้องที่อยู่ในระบบความปลอดภัยมาให้นะครับยังไม่มี ในส่วนของด้านข้าง อันนี้เราจะเริ่มเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่นสปอร์ตก็คือตัวหูกระจกครับ อันนี้เขาจะได้เป็นสีดำเงาแล้ว ในขณะที่รุ่นเริ่มต้นคุณจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะ แต่ไฟเลี้ยวของเขาก็ยังไม่ใช่แบบ LED นะ เป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่ ที่ด้านล่างของกระจกนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีกล้องด้านข้างให้นะ เห็นไหมไม่มีกล้องด้านข้างให้ Blind Spot ยังไม่มีมาให้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กครับ จะเป็นลายเดียวกันเลย ล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ สีดำปัดหน้าด้วยสีเงิน ใช้ยางของ Bridgestone Ecopia ซีรีส์ยาง 185 60 R15 นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าเหมือนกัน มือเปิดประตูนี่ ถ้าเป็นในรุ่นเริ่มต้นนะครับ จะยังไม่มีปุ่มสีดำ เวลาจะล็อกหรือปลดล็อกคุณต้องกดผ่านกุญแจรีโมท แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น Smart สูงขึ้นมาอีกหน่อย จะเป็นปุ่มตรงนี้สำหรับล็อกและปลดล็อกนะครับ นี่จะต่างกันนะ สำหรับช่วงท้ายนะครับ ดีไซน์กันชนจะเหมือนกันเลยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 เส้นไล่ฝ้า ที่ปัดน้ำฝนหลังเสาอากาศแบบครีบฉลามเหมือนกัน ดีไซน์กันชนเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นกันชนที่ไม่ได้ผ่านการใส่ชุดแต่งนะ ก็จะเป็นชุด diffuser ด้านล่างแบบนี้ ผมว่าสวยนะ จริงๆเดิมๆสวยนะ และก็อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือนี่กล้องมองหลัง อันนี้เขาให้มาแล้วนะ แต่ยังไม่มีกล้องรอบคัน มีแค่กล้องมองหลังให้อันนี้ก็คือจุดที่เพิ่มขึ้นจากในรุ่นเริ่มต้นนั่นเอง ภายในสิ่งที่แตกต่างกันก็คือนี่ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะฮะ ในรุ่นเริ่มต้นคุณจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแถบสีดำนะ เป็นตัวตกแต่ง เดินด้ายเย็บสีขาว ผมว่าเบาะสีนี้มันสวยนะ แล้วก็ตัวปีกเบาะเขาเนี่ยไม่ได้อยู่สูงมาก เวลาเราเดินขึ้นลงรถเนี่ยมันทำได้สะดวก แล้วก็มันไม่ได้บีบขาด้วยเวลาเรานั่ง ตัวฟองน้ำเนี่ยที่ผมได้ลองนั่ง ผมว่ามันนุ่มกำลังดีนะครับ ในส่วนของพวงมาลัย อันนี้จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังละนะ แต่ถ้าเกิดเป็นในรุ่นเริ่มต้น คุณจะได้พวงมาลัยที่มันไม่ใช่หุ้มหนัง นี่เดินด้ายเย็บจริง ๆ ด้วย จอเรือนไมล์จะเป็นจอเข็มนะครับ นี่เป็นวัดความเร็ว ตรงนี้วัดรอบ อันนี้ก็เป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนจอกลาง อันนี้ก็จะแตกต่างในรุ่นเริ่มต้นนะ รุ่นเริ่มต้นคุณจะได้เป็นจอ 7 นิ้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยคุณจะได้เป็นจอ 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับ แล้วก็ Air รุ่นเริ่มต้นเป็นลูกบิด อันนี้เป็นแบบออโต้สวยงามขึ้นนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบน อันนี้จะยังเป็นพลาสติกนะครับ ที่เห็นด้ายเย็บตรงเนี้ย อันนี้เป็นการขึ้นรูปนะ เป็นด้ายเย็บหลอก เป็นชิ้นพลาสติกหมดเลย นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นสีเทาเข้มๆเข้ามาตกแต่ง กระจกที่มองไปด้านหลังยังไม่ได้ตัดแสง แล้วก็กระจกที่ปลายฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไม่มี blind spot มาให้ แล้วก็ที่วางแขนตรงกลางนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นจะยังไม่หุ้มหนัง แต่รุ่นนี้จะเริ่มหุ้มหนังให้ละนะครับ แล้วก็เดินด้ายเย็บจริง ๆ ด้วย สวยงามนะครับ มีช่องจ่ายไฟตรงนี้ 1 ช่อง แต่เป็นหัว A นะตรงนี้ เบาะหลังนะครับก็เป็นแบบหุ้มหนังเดินด้ายเย็บสีขาวนะครับแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยยังไม่ใช่แบบเบาะรูระบายอากาศนะเป็นแบบเบาะธรรมดานะครับแล้วก็แอร์หลังไม่มีมาให้นะฮะ มีช่อง ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหัว C นะครับมีอยู่ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันกระเป๋าหลังเบาะมีมาให้ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยสามารถพับได้ 60-40 นะครับแต่เกิดเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยคุณจะพับได้อย่างเดียวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในรุ่นที่สูงกว่านี้ครับหรือว่าในรุ่นพรีเมียมกันเรามาต่อกันในรุ่นที่3นะครับก็คือในรุ่นพรีเมียมครับแต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยเขาใส่ชุดแต่ง Lusso มาให้ด้วยนะฮะถามว่าชุดแต่ง Lusso มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวชายด้านหน้านะครับสเกิร์ตแล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเดิมๆของรุ่นพรีเมียมเลยเนี่ย นะครับก็จะมาเป็นรูปทรงแบบนี้แหละแต่แค่ไม่มีชุดดังกล่าวที่ผมได้บอกไปนะครับตัวไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้วยข้างหน้าของเขาเนี่ยจะเหมือนกับในรุ่นก่อนเลยก็เหมือนกับในรุ่นเมื่อกี้ที่ผมได้พาชมไปนะครับแล้วก็จะมีตัวกล้องให้ด้วยนะฮะซึ่งกล้องเนี่ยเขามีให้รอบคันเลยนะหน้าหลังซ้ายขวากระจกด้านบนนี่เขาจะมีกล้องบันทึกนะครับแล้วก็กล้องที่อยู่ตรงด้านบนของกระจกนะครับสำหรับใช้ในระบบความปลอดภัยกระจกมองข้างปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้านะครับแล้วก็จะใช้เป็นสีดำเงานะครับกล้องรอบคันหน้าหลังซ้ายขวาเรามาดูที่ด้านท้ายครับด้านท้ายไฟก็จะเหมือนกับในรุ่นที่ผมได้พาชมไปนะครับเป็นดีไซน์เดียวกันแล้วก็อันนี้เป็นชุดสเกิร์ตที่ผมได้บอกไปครับว่าเป็นสเกิร์ตของ Lusso นะจะมาเป็นแบบนี้แต่เกิดตัวรถเดิมๆของเขาเนี่ยจะไม่มีชุดนี้มาให้แค่นั้นเองก็กล้องด้านหลังครับจะอยู่ตรงนี้ นะที่ด้านบนครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่3ที่ปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบในส่วนของภายในนะครับสำหรับในรุ่นพรีเมียมนี้เนี่ยโทนสีจะแตกต่างกับใน2รุ่นที่ผมได้พาชมไปนะครับตัวเบาะของเขานี่จะมาในโทนสีดำน้ำตาลนะครับเป็นเบาะรูระบายอากาศนะแล้วก็จะเล่นลวดลายการเดินด้ายเย็บเนี่ยที่เป็นเหมือนสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองอ่อนๆนะครับมีแถบตรงนี้ด้วยเบาะยังไม่ใช่แบบปรับไฟฟ้านะครับเป็นแบบปรับแมนนวลมือนี่เห็นไหมโทนสีผมว่าเป็นโทนสีที่สวยครับมันดูไม่แก่พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับเดินด้ายเย็บจริงๆด้วยตรงนี้แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็จอเรือนไมล์จอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นจอสี TFT ขนาด 4.2 นิ้วจะต่างจากใน2รุ่นที่ผมได้พาชมไปนะอันนั้นจะเป็นแบบจออีกแบบหนึ่งอันนี้คือสวยกว่าแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะมีเป็นกรอบสีเงินๆสำหรับจอเครื่องเล่นตรงกลางนะครับอันนี้เราไม่มีกุญแจเนอะอ่ะไม่เป็นไรจอเนี่ยก็มีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ T-Connect ได้ แอร์เป็นแบบออโต้ครับนี่ 2 ช่องตรงนี้แล้วก็ยังมี 2 ช่องฝั่งซ้ายและขวาด้วยแล้วก็การตกแต่งของเขาเนี่ยจะใช้เป็นสีดำเงาอันนี้เนี่ยเป็นรอยได้ง่ายแนะนำว่าใครซื้อที่เป็นสีแบบนี้คุณควรจะเอาไป ติดฟิล์มกันรอย พวกนี้เป็นรอยง่ายมากเลย คันเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดเป็นทรงเดียวกันเลย แต่ว่าการเล่นสีสันเนี่ยผมว่ามันมาดูหรูหราเพิ่มยิ่งขึ้น ใช้เป็นสีดำเงา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเทาเข้มๆ กระจกที่มองไปด้านหลังครับ นี่เป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวามี blind spot ด้วยนะครับ รวมไปถึงระบบ RCTA ในรุ่นนี้เนี่ยก็มีมาให้นะครับสำหรับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นที่นอกเหนือจากระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ อย่างเช่นพวก blind spot หรือว่า RCTA ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่ในรุ่น Premium แล้วก็ Premium S นะครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นอย่าง Sport แล้วก็ Smart เนี่ยจะยังไม่ได้ระบบพวกนี้ครับครับเรามาต่อกันในรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็คือรุ่น Premium S ครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเอาจริงแล้วมันก็เหมือนกับในรุ่น Premium เลยนะครับ หากมองด้านหน้าเนี่ยเอาจริงมันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะไฟหน้าเป็น lane projector เหมือนกัน มีไฟ daytime running light นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวกระจังด้านล่างเหมือนกัน กล้องรอบคันหน้าหลังซ้ายขวามีมาให้เหมือนกันเลย และถามว่ามันต่างกันยังไง สิ่งที่แตกต่างกันสำหรับภายนอกนะครับ จะอยู่ที่บริเวณด้านหลัง นั่นก็คือตัวสปอยเลอร์ด้านหลังครับ นี่ตรงนี้จะแตกต่างกับในรุ่นพรีเมียมนะครับ รวมไปถึงจะมีวัสดุตกแต่งที่ตัวกระจกด้านหลังนะฮะ ตรงนี้ ถ้าเป็นในรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะไม่มีมาให้ แต่ว่ารุ่น Premium S จะมีชุดตรงนี้เพิ่มมาให้ด้วย ในส่วนของตัวด้านหลัง กันชนนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าคันเมื่อกี้ที่ผมพาชมไปอ่ะเขาใส่เป็นชุดแต่ง Lusso นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ชุดแต่งเนี่ย ก็จะได้เป็นชุดด้านหลังแบบนี้เหมือนกัน เป็น diffuser แบบนี้เหมือนกัน ล้อแม็กลายเดียวกันเลยนะครับ ดีไซน์กันชนด้านหลังจะเหมือนกับในรุ่นพรีเมียมเลยนะครับ โดยรวมของภายนอกอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนภายในมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ มาเรามาดูกัน สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็คือโทนสีเบาะครับ โทนสีจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นคันเมื่อกี้ที่ผมพาชมเนี่ย รุ่นพรีเมียมเนี่ยจะใช้เป็นสีโทน น้ำตาลดำนะครับ แต่อันนี้เป็นแดงดำจะไม่มีแถบตรงนี้นะ เห็นปะเขาจะใช้เป็นสีแดง แล้วก็เป็นเดินด้ายเย็บตรงนี้แทน นะครับ เป็นลวดลายแบบนี้ แล้วก็ตัดกับตัวสีดำเดินด้ายเย็บตรงนี้ข้างบนเป็นสีแดง ตรงนี้ด้ายเย็บเป็นสีขาวนะครับ เบาะยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะ เป็นปรับแมนนวลมือ ในส่วนของแผงข้างประตูนะครับ ตรงนี้เขาก็จะหุ้มหนังสีแดงมาให้ ในขณะที่รุ่นพรีเมียมเมื่อกี้เขาจะใช้เป็นสีน้ำตาล ตรงนี้เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ เป็นรอยง่ายเหมือนกันตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม Start มีมาให้เหมือนกันเลยนะครับ เรือนไมล์เหมือนกับในรุ่นพรีเมียม ปุ่ม multifunction ฝั่งซ้ายฝั่งขวาสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางและจอเรือนไมล์จอตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่ 9 นิ้วเหมือนกัน ดีไซน์เหมือนกันเป๊ะ ที่วางแขนตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นแบบหุ้มหนังสีแดง เป็นไง สวยนะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นช่องเหมือนกันเลย นะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับเบาะหลังนะครับนี่โทนสีก็เหมือนเบาะหน้าแหละ <laughs> ก็คือเป็นสีแดงตัดกับตัวสีดำแล้วก็เป็นเบาะรูระบายอากาศนะครับ ตรงนี้จะเดินด้ายเย็บ สีแดงนะแล้วก็บริเวณด้านข้างเป็นด้ายเย็บสีขาว แล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ 2 ช่อง นี่จะเป็น USB ที่เป็นหัว C นะครับมีอยู่ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน กระเป๋าหลังเบาะมีฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือดีไซน์ของเขา โดยรวมของออปชันที่แตกต่างกันก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในรุ่นพรีเมียมและ Premium S ครับ สรุปโดยรวมแล้วนะครับ Toyota Yaris ในปี 2023 นี้เนี่ยก็เป็นการ minor change นะครับที่เขาได้ทำการแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนกันชนหน้ากันชนหลัง เพื่อให้มันดูดุดัน แล้วก็โฉบเฉี่ยวเข้ากับยุคสมัยได้มากขึ้นนะครับในเรื่องของรุ่นย่อยนะครับจากเดิมในปี 2021 เนี่ยเขามีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยนะครับพอเป็นปี 2023 ได้มีการปรับปรุงรุ่นย่อยใหม่เหลืออยู่ทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ เริ่มกันที่ในรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเป็นในรุ่น Smart นะครับสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเป็นในรุ่นพรีเมียมและในรุ่นท็อปสุดเนี่ยก็คือรุ่น Premium S นะครับที่ได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการใส่ระบบความปลอดภัยเข้ามาใส่กล้องรอบคันเข้ามานะครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์และก็ระบบช่วงล่างเนี่ยยังคงใช้เป็นของเดิมอยู่ยังไม่มีเทอร์โบก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 หัวฉีดเหมือนเดิม ก็ถ้าเกิดคุณอยากรับชมตัวจริงนะครับก็สามารถรับชมตัวจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับหรือว่าไปรับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ